สวัสดีวัดบัวขวัญนะครับ จากปากซอยมาประมาณ 500 เมตร เราจะเจอร้านขนมจีนน้ำยาร้านหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าร้านนี้ทำไมผมถึงต้องมากิน ชื่อร้านว่าต้นยอหอพัก อยู่พอดีเลย สวัสดีครับ <laughs> กำลังกินข้าวอยู่ดิโอ้โห
แก้วทานอะไรวันนี้
บุกร้านบุกร้านนี่บุกร้าน บุกร้านเลย
กำลัง
หวังว่าหลายๆท่าน
กินข้าวเที่ยงพอดีเลย
คงจำหน้าได้ว่าเอ๊ะ หรือว่าเอ๊ะคนนี้หน้าคุ้นๆจังเลยใครกันนะนี่ เดี๋ยวเรามาคุยกับเขาดีกว่าว่าเขาเป็นใครให้เขากินข้าวก่อน อันนี้ใช่ไหมเนี่ย
ร้านก็เปิดทุกวันครับ ก็จะมี น้ำยาขนมจีน ที่เครื่องแกงแท้ๆจากปากใต้เลยจากปากพนังครับ ผมใช้เครื่องแกงของยี่ห้อเสื้อร้องไห้ เพราะว่าช่วยสนับสนุนน้องที่บ้านเรากันนะครับเป็นออท็อป แล้วก็จะทำน้ำยาทำแกงเขียวหวานตีนไก่ แกงเคย ทำประมาณ3อย่างแต่ว่าที่ร้านเนี่ยจะมี ข้าวผัดก็ได้ ทำผัดกะเพราก็ได้อีกกินอาหารจานด่วนในไรนี่ถ้าอยากกินก็ทำไม่ได้เหมือนว่าไข่เจียวอาหารที่ทำยาก <laughs> ก็ทำไม่ได้ครับ <laughs> เปิด เช้าและ9 โมงจนถึงนู้นนะครับ เย็นๆแกงก็จะอุ่นตลอดเวลานะครับน้ำยาก็จะอุ่นเรื่อยๆแวะมานะครับ แวะมาลองชิมกันแลนะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับ ตั้งใจทำพิถีพิถัน ไอ้เมฆเป็นคนบ้านพี่อะ
เออ
กระบี่แล้วเขาเป็นพระโขนงอะ พอหลังจากนั้นน่ะ ผู้กำกับก็เริ่มปล่อยแล้ว มันเป็นสำเนียงใต้มันเป็นสำเนียงใต้ทองแดงเป็นเรื่องปกติ
อืม เออ
เมื่อก่อนแทบคนใต้แทบไม่ได้พูดบทเลยนะเพราะว่าเขาบอกว่ามันทองแดง
เออ
แต่พอไอ้เมฆนี่100 ล้านขึ้นมาเนี่ยหลังจากนั้นก็ถือว่าเมฆแหละเป็นคนที่ปลดปล่อยให้คนใต้ได้พูดบทบ้างเยอะขึ้น
เออ
เราก็เก่งขึ้นนะ การพัฒนาเนี่ย ก็พัฒนาเรื่อยๆ
ทำให้ ทำให้คนใต้หลายคนหมดโอกาสที่จะได้เล่นละครที่มีบทพูด
ใช่เล่นกับตัวประกอบทั้งชีวิตอ่ะ
หรือมีบทพูดก็ตามก็เขาจะกลัวเองเอ้ยฉันต้องพูดกลางให้ชัดเนอะไหมเออจะกลายเป็นกลัว
ใช่ แล้วก็ดูเนี่ยเราจะพี่แก้วเคยสงสัยว่าอยู่กองถ่ายอยู่บันเทิงทำไมมันต้องเครียดเลยขนาดนั้น
เออ เออ
ผมไม่สงสัยตลอดว่าเวลาแล้วสูบจัดแล้วโอ้ยมันจะอะไรกันขนาดนั้นทำงานบันเทิงอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าผมเบื่อ
อืม
ด้วยแล้วก็มีโอกาสไปอยู่เบื้องหลังปีหนึ่งอ่ะ
ทำอะไรเบื้องหลัง
ก็เป็นผู้ช่วยทำ casting
อืม
ทำแม่บ้านกวาดขยะยันกับ
แม่บ้านเลย
ทำทุกอย่าง อยู่รุ่นพี่พี่อาร์มเนี่ยอาร์มบุญนาคเนี่ยพูดได้ไหมเนี่ย
เออได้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 หมดเลย
นั่นแหละทิ้งเราไปอ่ะ
<laughs>
กลับมาถ่ายลูกทุ่งอลเวงนะตอนนั้นลูกทุ่งอลเวงเขาก็
อืม
ถ่ายคู่ๆมากับของ ช่อง 7ก็คือเสน่ห์ลูกทุ่ง แต่เราทำลูกทุ่งอลเวงของเรามาฉายทีหนึ่งของเขาฉายหลังข่าว
อืม อืม
ก็ดึงดารานะ จากนี่แหละมาหมดแหละดาราตอนนั้นน้องเชษฐ์เชษฐ์สบายเป็นพระเอกน้องกวางกังสดาลเป็นนางเอก พอดาราก็มีน้ำฝนมูลนัทน้ำฝนไอ้หนุ่มสลิกมาเล่นด้วยอย่างนั้น
อืม
ตอนที่สองเราเป็นผู้ช่วยทำงานด้วยมันโคตรเหนื่อยเลยพี่เป็นคนทำเบื้องหลังเนี่ย
<laughs> แน่นอนแน่นอน
โอ้โห เป็นนักแสดงนี่ชิวๆเลยตอนไปถ่ายโฆษณาเนี่ยแต่งหน้าเสร็จขึ้นรถเทรลเลอร์แล้วนอน
อืม แต่เบื้องหลังนี่มันต้องทำงานก่อนถ่ายด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วโอ้โหนั่นแหละเขากลับมาตอนที่11ก็บริษัทหายแล้วอะไรวะเนี่ยผู้ยกตัวหายเขาไม่มีใครบอกเลยอะ ลำบากมากช่วงนั้นก็ลำบากช่วงหนึ่งนะช่วงชีวิตหลังจากนั้นก็ลำบากโคตรลำบากเลยนะ โคตรลำบาก
แต่เรามีร้านอยู่ใช่ไหม
ยังไม่ได้ครับยังไม่มานี่เลย
เอาเหรอ
นะ คือผมทำงานทุกวันน่ะ
อ๋อ
ผมไม่รู้จักพี่อาร์ไม่ว่าผมไม่ต้องแสดงหนังหรอกไม่ต้องแสดงหนังมาทำงานกับพี่อยู่เบื้องหลังแต่ตอนนั้นก็ทำคู่รักดาราไง พอทำคู่รักดาราของอาอุตมศักดิ์เขาไปถ่ายอาทิตย์ละ3
เออ
คิว3 เทป เอาออกจากหลังจากนั้นก็ไปทำ ช็อปแชมป์
เอาชับชับอ่ะ
ช็อปแชมป์มีเดียตอนนั้นมีเดียก็ทำกิ้งอรัสก็ คือผมก็ทำงานผมไม่ได้หยุดเลยผมไม่หยุดงาน แล้วหลังก็มีแกมมุ่งแกมมี่มีฟ้าเพียงดงเพียงดินอะไรรันรักอันตรายก็เยอะแยะไปหมด
เพราะเราไม่เลือกเพราะเราไม่เลือกงาน
ไม่เลือกแต่บทเห็นว่าโอเคก็เอาแล้วไม่ได้อะไรมากมายนะอย่างฟ้าเพียงดินนี่ก็ถือว่า
เออ อืม
จริงๆบทมันดีมากนะเล่นไปเสือผันเนี่ย ถ้าพี่จำได้นะฟ้าเพียงดินน่ะหนังใหญ่ไอ้ผันในผันในเดชอะไรเพิ่มเนี่ย
อืม
แต่เขาไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ ผู้กำกับใหม่ก็ตัด และฉากนี้เป็นฉากที่แย่และอัปยศเป็นฉากเป็นเรื่องสุดท้ายที่ไม่เข้ากับ ไม่เข้าไปเล่น ไอ้เสร็จเลย ไม่ประทับใจไม่เล่าแล้วกันเอาแค่นั้นแหละไม่ประทับใจ
อืม เออไม่เป็นไรเออ
ไม่ประทับใจเรื่องนี้แหละ ตอนที่เราไปสาย ไปสายเพราะไปรับคนอื่นหักตังเรา ไอตอนเราไปกระโดดมาจากชั้นสองเขาบอกว่าเขาจะมีสตันแมนมาให้เรา
อืม
อายอดชายยิงผมตกจากข้างบนผมยิงอายอดชายตาย ให้ค่า action ผม500รับเช็คให้ action มา500บอกอะไรตกมาจากชั้นสอง
สตันไม่มี
เขาบอกว่าสตันมันไม่ว่าง ถ่ายปากช่อง มันเป็นอะไรที่แบบ แล้วพี่รู้ไหมว่า
ถ้าเราเป็นอะไรไปด้วยไหม
ใช่แล้วแบบ
เออ
กล้องเนี่ยตั้งบล็อก แขน
อ่า
บอยเตอร์ กล่องเบียร์5 ชั้นเฉลี่ยชั้นสอง เทปปรบมือพอ play เทป กล่องมันโผล่
ต้องโดนไป
แล้ว เราพี่ต้องนึกว่าผมไม่ใช่สตันแมน ที่ผมเล่นก็คือผมต้องมีงานอื่นใช่ไหม ที่ผมเล่นบอกว่าผมเล่นได้ผมเพราะผมมีงานอื่นอีกผมอยากมันเสร็จ
<laughs> กองโผล่กองปุ๊บ
สุดท้ายก็ลดกล่องอีกชั้นหนึ่งมันต้องสูงกว่าเดิมดิ
อ่า
ก็ลดกล่องมาชั้นหนึ่งแทนที่จะแหนหน้ากล้องขึ้นหรือว่ามันอะไรก็แล้วแต่
เออ เออ
ก็ลดกล่องสูงกว่าเดิม เป็นไข้นะ เหือแตกเหือเป็นไข้เลยเพราะเราไม่เคยเล่นเพราะโดนยิงตกลงมาเนี่ยเพราะเราไม่ได้เป็นฝึกสตันแมนเนี่ย
เออเราไม่ได้ฝึกมาว่าจะล้มให้ถูกต้องเออ
เขาไปว่าเช็คออกรับเช็ค ให้ใครชั้นมา500 บาทโอ้โห ทำได้ยังไงอ่ะคนเรา
ก็เลยเอาละไม่อยากกะ
ก็เขา
ถอยละถอยละ
ถอยเลย คือการทำงานในวงการบันเทิงเนี่ย อย่างทีมแม็กแซกเนี่ยไม่ว่าผู้ช่วยเยอะ
อืม
เอามาพวกเรามาซ้อม ก็ร่วมมือ ผู้ช่วยคนมาพี่มาซ้อม เพราะอะไรถ้าเราทนได้ไหมล่ะเราบอกเอาน้องซ้อมทำไมเนี่ย
เหนื่อยละเหนื่อยละ
อ้อมมายัง
เออเหนื่อยละเออ
ไม่มาดอลลี่วางยังไม่มา
ยัง
ดาราแต่งหน้ายังไม่แต่ง ชื่อน้องคนนั้นน่ะเป็นน่าจะอยู่ผมจำชื่อไม่เอ่ยหรอก เอาพี่มีอะไรจะขายผม พี่ก็ให้ผมดูเดี๋ยวผมเล่นอะไรวะ
พี่ ยังไม่เคยมากันเลย
ยังไม่มีใครมาเลยจะมาซ้อมทำไมเขาแค่วิ่งไอ้กัปตันขี่ม้ามายิงเรากำลังข่มขืนจะอ้อมอยู่อ่ะ
เออ อืม เออ
ก็แค่วิ่งหนีปืนเนี่ยมันจะต้องซ้อมอะไร
เออ แค่บอกทางจะวิ่งไปไหนก็จบแล้วเออ
ถูก มันไม่ใช่เพิ่งเล่นหนังแล้วตอนนั้นเล่นมาเยอะแล้ว
<laughs>
ก็โดดซ้อมจนอ่วมมาวิ่งกลิ้งอยู่นั่นเนี่ยบอกอะไรของพวกเองวะเนี่ยแต่เราด้วยความอดทนนะแต่นี่ก็การที่เราแรงก็ไม่มีงาน มันก็กระจองกระจายเขาว่าเหนือกว่าเราอยู่แล้วมันก็บอกเอ้ยเซตนั้นมันเรื่องเยอะ
อืม
ก็ตกงานไปประมาณนั้น
สมน้ำหน้า
ก็จริงๆนะพี่
<laughs> ก็มีอีกมีเยอะมีเยอะ
เดี๋ยวระยะเวลาเนี่ยระยะเวลาอยู่ในวงการ20 ปีนะ ก็มีความประทับใจก็เยอะอย่างนักกีฬาบัณฑิตเนี่ยประทับใจมาก
อืม
บัณฑิตประทับใจเลย เรื่องที่ อ่ะลืมไปเรื่องไม้ฝาเจล่าใช่ไหมก็ตั้งใจว่ายังไงก็เกิด
อืม อืม
ก็ดูตาม detail แล้วเพราะว่าอารองก็พากย์เสียงนี่
แล้วมันเป็นแบบโบราณโบราณด้วยแล้วฮาฮาด้วยอ่ะอย่างเงี้ย
ใช่แล้วหนังก็ยาวนี่หนังก็ยาวยังไงถ้าออก
อืม หน้าเราอยู่นานแน่นอน
คือยังไงอยู่นานแน่นอนออกหลังข่าวนี่โอ้ยังไงก็เกิด
อืม
สมัยนั้นถ้าออกหลังข่าวนี่ยังไงก็เกิด
เออ
คนจำได้เนี่ย3 วันงานกระจายอ่ะ
ปรากฏว่า
มันเป็นช่วง ที่ธุรกิจมันเจ๊งอ่ะใช่ไหมปี 40มั้งเราบอกว่าแล้วไม้ฝาเนี่ยตัวเนี้ยมันต้องนำข้าวญี่ปุ่นมาแล้วก็ไม่ได้นำข้าวมาเขาเลยไม่ออกในอากาศ
เออ เอ้า
ไม่ได้ออกอากาศ ก็นี่เพิ่งเจอเนี่ยเพิ่งไปดูจะเพิ่งลงมาปีกว่าเองลูกชายไปเจอ ใน YouTube เนี่ยเจอเพิ่งลงมาปีกว่า
เออ โอ้โหเสียดายนะเสียดายเสียดาย
มันผ่านมากี่ปีอะพี่
น่าดิเสียดาย
มันผ่านจนหน้าเป็นแบบนี้แล้วตอนนั้นยังนั่นอยู่เลยมันไม่เอิดแล้วแต่ว่าโอเคมันเป็นตำนาน
เออ
แล้วก็จะมีน้ำมันเครื่องเฟรนนี่น้ำมันเครื่องเฟรนเนี่ยบอกไว้เลยนะ เวลาไป casting เนี่ยเขาถามว่าขับรถเป็นไหม เป็นครับ เป็นแล้วก่อนน้องขี่ม้าเป็นไหมเป็นครับ เป็นแล้วก่อนเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็ไม่ฝาไอ้น้ำมันเครื่องเทน้ำมันเครื่องตัวเนี้ยเป็นพระไพมณี
อืม
เรื่องโน้นเป็นขุนแผนใช่ไหม
คุณแพ้น่ะ
อันนี้เป็นพระไพมณีก็โดนเป็นพระไพมณี ไปถามน้องขับเจ็ตสกีเป็นไหมเป็น ขับเทรลเลอร์เป็นไหมเป็น พิธีทำยังไงรู้ไหมพี่ไม่เป็นหรอก พี่ก็ไปแต่เช้ามืดเลยพี่ก็กะเขาถามว่าเนาะพี่ทำทีมงานว่ารถจะมาถึงกี่โมงครับ
เออ
เขาบอกรถจะมาถึงประมาณตี 5 กว่าๆผมก็ไปรอรถก่อนเลย รถก็ไปทันดับเครื่อง ผมก็ไปเรียกพี่ผมพี่สอนผมหน่อยผมยังไม่เคยขับเลย แต่ผมเคยขับหกล้อมา
เออ
พี่ก็น่ารักนะเพราะว่ามันไม่ยากหรอกแต่นะถ้าขับเข้าฉากก็รู้อยู่แล้วเนี่ยขับ2 เกียร์พอแต่รถเทรลเลอร์10 เกียร์นะ
อืมเออ
รถใหญ่ๆอ่ะ ถ้าไปดูน้ำมันเครื่องที่เป็นพระไพมณีลากยักษ์อ่ะ นั่นแหละที่ ไฟติดตูดนั่นแหละ
เออ
นั่นแหละก็ แต่มันที่มันต้องใจล้วนๆก็คือมันถ่ายตามเหวอะ
โอ้โห
แล้วก็กล้องเครื่องอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่บนรถ มันต้องถ่ายหน้ารถกล้องอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเพราะฉะนั้น เราที่ตื่นเต้นไม่ได้เลยเพราะว่าคนเป็น20 คนอยู่ในใจอยู่ในที่เราต้องรับผิดชอบ
แล้วรถอยู่บนเหวอยู่ขอบเหวอ่ะ
ก็แต่เขาขอบเหวตามที่ระยองอ่ะที่จันทร์น่ะมันตอนนั้นนะถ้าจำได้ว่า
เออ
มันเป็นหาดอะไรอ่ะ ไปแม่พิมพ์ไปนั่นน่ะ นั่นแหละที่ยังไม่
ซึ่งมันสวยอ่ะมันภาพมันสวยภาพสวยภาพสวย
มันสวยวิวสวยๆอ่ะนั่นแหละถ่ายนั่นแหละ ก็สู้
แต่แต่อยู่นี่
แต่เราขับไม่เป็น แต่นั่นแหละด้วยใจล้วนๆเลย ใจล้วนๆเลย
นี่เท่ากับเราถือชีวิตไว้เยอะนะ
ใช่
เราคุมชีวิต
แต่ถ้าเราเป็นคนปอดอะไม่ได้งาน
ทีมงานไว้หลายคนเลย อืม
คือลูกผู้ชายเนี่ยถ้ากล้ากลัวก็ไม่มีประโยชน์อะ ถ้าเป็นลูกผู้ชายแล้วก็ต้องเอาก็เอา
อืม
สู้ก็สู้อย่าไปคิด ถอยก็ถอยอะ กราบขอโทษขอโทษถึงเวลาที่ถ้าเราผิดก็ต้องกราบขอโทษก็ขอโทษไม่มีอะไรไม่มีเสียอะไรถ้าผิด
เออ
ถ้าถูก ดันอย่างเดียวรู้ว่าแน่ใจว่าคุณถูกอย่างเดียวก็ดันอย่างเดียวก็ไม่ได้ดีเหมือนกันนะตอนโลกปัจจุบันก็ไม่ได้เหมือนกัน
เออ เออ
เอาแล้วเรื่องที่ พี่ว่าแต่ละเรื่องแต่ละงานของผมเนี่ยพี่แก้วรู้ไหมว่ามันเป็นงานที่ผมว่าโอกาสผมนิดเดียวแต่ผมพาตัวเองไปหาโอกาส
เออนี่สำคัญนี่สำคัญ
เนี่ยผมอยากจะเตือนน้องๆเลยว่า
สำคัญ
ก่อนจะเป็นตำนานที่แช่มแช่มลำในปัจจุบันเนี่ยนะหัวใจบางง่ายเนี่ยนะ
อืม
มันเป็นที่มาก่อนคือ มิวสิกวิดีโอเพลงของน้าแอดเพลงนายร้อย